เคยสงสัยไหมครับว่า บนเรือรบขนาดมหึมาที่ต้องเผชิญหน้ากับขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง เขามีตัวช่วยสุดท้ายอะไรเอาไว้กันพลาดบ้างครับ ถ้ามีของบินมาใส่หน้าแบบไม่ให้ตั้งตัว ใครจะเป็นฮีโร่ตัวจริง บอกเลยว่าไอ้เจ้าระบบนี้แหละครับ ที่หลายคนได้ยินเสียงก็ตกใจ แต่เรือรบนี่โล่งใจสุดๆ ว่ากันว่ามันคืออาวุธที่ยิงเร็วกว่าที่สมองคุณจะประมวลผลทันอีกนะครับ เพราะนี่คือ PHALANX CIWS ป้อมปืนสังหารความเร็วเหนือแสง ก่อนจะไปเจาะลึกบอกก่อนนะครับว่าเจ้าลี่ไม่ใช่ปืนธรรมดา แต่เป็นบอดี้การ์ดติดปีกของเรือรบที่พร้อมตะโกนว่าเดี๋ยวจัดการให้ครับผู้การ แล้วก็กดไกแบบไม่หวงกระสุนเลยครับ PhalanxCIWS คือระบบป้องกันระยะใกล้ขั้นสุดท้ายของเรือรบสหรัฐ และอีกหลายประเทศครับ ติดตั้งบนฐานหมุนสีขาวคล้ายเครื่องซักผ้าสายไฟ แต่ความจริงแล้วมันคืออสูรกล ยิงกระสุน ยี่สิบ มิลลิเมตรแบบหมุนลำกล้องมากถึง สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย นัดต่อนาที หน้าที่ของมันคือ ยิงสกัดขีปนาวุธที่พุ่งเข้าใส่ ทำลายโดรน จัดการเครื่องบินที่บินต่ำ ยิงแม้กระทั่งเรือเร็วที่เข้าประชิด ทั้งหมดนี้ทำงานแบบอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เหมือนไวรัสสแกนเนอร์บนคอม แต่เวอร์ชั่นยิงกระสุนแทนครับ สิ่งที่โคตรทึ่งคือ PHALANX ไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ครับ ถ้าเซ็นเซอร์จับได้ว่ามีอะไรพุ่งเข้ามาแบบไม่น่าใช่เพื่อน มันจะล็อกเป้า ประมวลผล หมุนปืน ยิง เสร็จสรรพในเวลาแค่ไม่กี่วินาที ยิ่งไปกว่านั้น เจ้านี่ถูกตั้งชื่อเล่นว่า อาร์ ทู ดี ทู with an attitude หรือแปลแบบบ้านๆว่า อาร์ ทู ดี ทู เวอร์ชั่นหัวร้อน เพราะทรงคล้ายหุ่นของ Star Wars แต่พอเริ่มยิงนี่แสงสีเสียงมาเต็มระดับ อี ดี เอ็ม คอนเสิร์ตครับ สุดท้าย PhalanxCIWS คืออาวุธที่หลายประเทศยอมจ่ายหนัก เพราะมันคือกำแพงสุดท้ายที่ปกป้องเรือรบมูลค่าหลายหมื่นล้าน ให้ยังยืนหยัดอยู่ในทะเลได้ครับ ลองจินตนาการดูครับ ถ้าคุณคือผู้การเรือรบกลางสมรภูมิ แล้วได้ยินเสียงของ PHALANX ทำงาน คุณคิดว่าคุณจะรู้สึกอุ่นใจ หรือตกใจเสียงมันดังจนสะดุ้งก่อนกันแน่ครับ